วันนี้เรามาพูดถึงสิ่งที่กำลังทำร้ายคุณทุกวัน โดยที่คุณอาจไม่รู้ตัว ความเครียดเรื้อรังศัตรูตัวร้ายของคนสูงวัย งานวิจัยล่าสุดพบว่า ความเครียดเรื้อรังเปรียบเสมือนระเบิดเวลาในร่างกาย มันเพิ่มฮอร์โมนคอร์ติซอล ซึ่งเมื่อสูงเป็นเวลานาน จะกัดกร่อนสมองส่วนฮิปโปแคมปัส ทำให้ความจำแย่ลง และเสี่ยงสมองเสื่อมเร็วขึ้น ความเครียดเรื้อรัง เพิ่มความเสี่ยงโรคหัวใจถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้ภูมิคุ้มกันอ่อนแอ เพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง และที่น่าตกใจ คุณจะแก่เร็วกว่าวัยจริงถึง สิบ ปี ลองส่องกระจกดู คุณอาจจะดูแก่กว่าอายุจริง เพราะความเครียดเนี่ยแหละ น่ากลัวคือ หลายคนคิดว่าเครียดเป็นเรื่องปกติของวัยนี้ จนเพิกเฉย ไม่รู้ตัวว่าร่างกายกำลังถูกทำลายทีละนิด สังเกตสิ ปวดหัวบ่อยนอนไม่หลับ หงุดหงิดง่าย ปวดเมื่อยตามตัว อาหารไม่ย่อย หัวใจเต้นผิดจังหวะ นี่คือสัญญาณที่บอกว่าคุณกำลังเครียดเกินไป แต่ไม่ต้องกังวลไปครับ เราสามารถจัดการความเครียดได้ ก่อนที่มันจะทำลายสุขภาพเรา คลิปต่อไปจะแชร์วิธีตรวจจับ และจัดการความเครียดเรื้อรังอย่างได้ผล กดติดตามไว้ก่อนที่ความเครียดจะทำร้ายคุณมากกว่านี้